ประเด็นตอนนี้เนี่ย พรรคที่ออกมาเป็นฝ่ายค้านแล้วร้อนแรงเหลือเกิน พรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ที่ผ่านมาต้องยอมรับ ฝ่ายค้านที่โดดเด่นคือพรรคส้มใช่ไหม พรรคประชาชน ที่เหลือเนี่ยต้องยอมรับกันตรงๆ ขณะพลังประชารัฐเนี่ยเห็นบทบาทเท่าไหร่ไหม
ไม่ค่อย
เพราะพลเอกประวิตรนานๆเข้าสภา
ค่ะ
นานๆขณะที่คนอื่น ที่เป็นแกนนำเนี่ยที่ออกมาแถลงไม่ได้เป็นสส
อืม
ในสภาก็เลยไม่เด่น
ค่ะ
คราวนี้ กลายเป็นว่าพรรคภูมิใจไทย เป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านอันดับสองซึ่งมีถึงหกสิบเก้าที่นั่ง
ค่ะ
แล้วมีบทบาทด้วยแต่หลายคนดูจะไม่คุ้น คุณชาดาไทยเศรษฐ์ อาอุทัยธานี ผมเป็นสสมาสี่สมัยไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลยไม่ค่อยคุ้นนะ มีไหม
ก็นับว่าเป็นเกียรติกับวงตระกูลเนาะเพราะเป็นสสสี่สมัยเพิ่งจะเป็นฝ่ายค้านครั้งแรกนะครับผมผมก็ก็ก็ตื่นเต้น
พอเราพอเราเป็นฝ่ายค้านเนี่ยต้องบอกว่าสนุกเลยนะครับสำหรับการอภิปรายรัฐบาล
อ๋อมันไม่ไม่ใช่ครับเราไม่ได้ค้านแบบมั่วตัวนะครับเราเราจะค้านแบบสร้างสรรค์อันไหนที่สมควรค้านเราก็ค้านอันไหนที่สมควรสนับสนุนเราก็สนับสนุนเราเป็นฝ่ายค้านไม่ใช่ฝ่ายแค้นเราเคยเห็นฝ่ายค้านที่น่าเบื่อมาแล้วเราก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นในอดีตนะครับในอดีตนะอะไรก็ตามก็ สนับสนุนการเมืองในสภาการแสดงพลังของประชาชนก็เป็นเรื่องของประชาชนแต่ก็ขอให้แสดงแล้วกลับบ้าน นะอย่าอย่าไปเอาการการเมืองข้างถนนมาทำลายระบบ
มีในใจไหมครับเรื่องที่จะอภิปรายเรื่องแรกในฐานะฝ่ายค้านเพราะว่าเห็นเคยอภิปรายเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตไปด้วย
อ๋อแล้วนั้นผมอภิปรายสนับสนุนนะครับสนับสนุนรัฐบาลนะครับผมก็ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเพราะนั้นผมผมไม่ใช่นักนักพูดฝีปากเอกนะมีคนที่เก่งๆกับผมเยอะนะครับผม
นี่ คุณอนุทินเมื่อวาน ตั้งแต่ประเด็นไหนเลย ออกคนภูมิธรรมบอก มีเหตุจำเป็นพี่เพื่อไทยต้องลงมาดูแลเองแล้วดีกว่าที่เคยเป็นแน่นอนก็หมายถึงที่คุณอนุทินเป็น จะมีการผลักดันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามนโยบายรัฐบาล ดีกว่าอย่างแน่นอนมีเสียงคุณภูมิธรรมเอามาฟังย้อนไหม จะได้ฟังอนุทิน อาคุณอนุทินเมื่อวานนี้ หัวเราะ อาคุณภูมิธรรมมีไหมท่านนี้เมื่อวานไม่ได้เปิดใช่ไหม คือดูจะพูดแบบมั่นใจมาก
คือบอกว่ามหาดไทยยุคเพื่อไทยอ่ะดีกว่าเดิมแน่นอน
อืม
พูดทำนองนี้ค่ะ
เออ เพราะนี่ก็บอกว่าที่ผ่านมา มหาดไทยคือกลไกสำคัญ แต่งานลงไป ไม่อย่างที่ควรจะได้ ก็เลยมีเหตุต้องทำใช่ไหมดีกว่าอย่างแน่นอนเมื่อวานนี้นักข่าวถามคุณอนุทินไปฟังดูซิเอาใครก่อน เอาคุณภูมิธรรมก่อน
ได้เรียนกับทางมหาดไทยว่ามหาดไทยเป็นความหวังนะครับเป็นหน่วยงานที่จะสามารถดึงนโยบายต่างๆลงไปสู่ประชาชนแต่ไม่สามารถทำได้อย่างที่เราคาดหวังไม่ได้หมายความว่าเรามาตำหนิอะไรกับเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยและนี่คือเหตุผลที่รัฐบาลจะดึงกระทรวงมหาดไทยมาไว้กับรัฐบาล
ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่ามหาดไทยจะดีของพรรคเพื่อไทยค่ะจะดี
ชัดเจนแล้วถูก
ค่ะจะดีกว่าเดิมยังไงคะ
รอให้รัฐมนตรีว่าการคนใหม่เข้ามาพูด นะครับ ดีก็คือสิ่งที่ผมพูดไปแล้วก็คือปัญหาสำคัญของรัฐบาลที่ผ่านมาคือการเอานโยบายรัฐบาลลงไปทำงานให้ครบวงจรแต่ที่ผ่านมาตรงนี้มันยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ถึงได้ขอร้อง พูดคุยกับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดและนี่ว่าหน้าที่ในปัจจุบันนี้ยังไงก็ตามไม่ว่ารัฐมนตรีคนใหม่มาเมื่อไหร่ยังไงก็ตามก็คือการเอานโยบายไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลเป็นจริงที่สุด อันนี้ก็จะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเพราะนโยบายทุกอย่างมันจะถูกฟังก์ชันในการปฏิบัติ
นี่ ท่านผู้ชม ดูปลัดกระทรวงมหาดไทย คุณอนุทินเสนอตั้งมากับมือ วันก่อนขณะถอนตัวแล้วยังเห็นไปตามนั่งกับคุณอนุทินอยู่เลย
อืม
ไอ้ที่ไปนัดพบกับนายกด้อยอ่ะ
อ๋อค่ะ
เออ แต่ตอนนี้ อ่าคุณธีรรัตน์รักษาการใช่ไหม
ค่ะใช่
คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิช
รัฐมนตรีช่วย
อ่าเนี่ย ท่านปลัดเนี่ยวันนั้นออกแล้วนะ อ่าถ้าปลัดอยู่ขวาสุดเนี่ยซ้ายสุดของท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวจะเข้ามานั่ง นี่ไง วันนั้นออกกันนะ เดี๋ยวตามกันดูตรงนี้ อาคุณอนุทินเมื่อวานพูดถึงมหาไทย เพื่อไทยเขาบอกจะดีขึ้นมาก
ค่ะไปที่กระทรวงมหาดไทยแล้วก็ บอกว่ากระทรวงมหาดไทยภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยจะดีกว่าเดิมมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะในฐานะ
<laughs> ผมไม่เชื่อครับ <laughs> ผมไม่เชื่อ ดูสาธารณสุข
ไม่ไม่เชื่อเนี่ยเพราะว่า
ผมว่าก็ผู้สื่อข่าวถามไปยิ้มไปก็รู้อยู่แล้ว ใครดีใครไม่ดี
นี่บอก
ให้ดูสาธารณสุข หัวเราะเลย ไม่เชื่อให้ก็ดูสาธารณสุขสิพวกคุณยังถามไปยิ้มไปคุณก็รู้ นั่นแปลว่าจะเปรียบเทียบพอดีเลยที่จะโยงต่อ กัญชา ท่านผู้ชม อาสมัยคุณอนุทิน เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ เป็นตลอดต่อเนื่อง ไม่เคยถูกทวงเลย กระทรวงสาธารณสุขแน่นอน ผลงานชิ้นสำคัญ ก็คือการปลดล็อกกัญชา และ ฝ่าวิกฤตการณ์โควิด ถูกไหม อ่า มีสองเรื่องใหญ่เลยนะ ท่านผู้ชมกรุณาให้คะแนนเลย ส่วนสาธารณสุขในยุครัฐบาลเพื่อไทยตั้งแต่คุณเศรษฐา ต่อเนื่องมากระทั่งถึงรัฐบาลแพทองธาร เป็นรัฐมนตรีสองคน คนแรก คุณหมอชลน่านศรีแก้ว ถูกไหม
ค่ะ
และสมัยคุณเศรษฐาก็ปรับครม.เปลี่ยนหมอชลน่านเป็น คุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ค่ะ
แล้วก็นำมาซึ่งประเด็น จริงๆช่วงคุณเศรษฐา ครั้งนั้นมีการพูดกันแล้วเกี่ยวกับเรื่องกรณีการแก้ปัญหาเรื่องกัญชาจำได้ไหม แต่มันก็ติดขัด ว่ากันตรงๆในทางการเมือง แม้จะมีคนมาถามอันนี้ผมไม่ได้วิเคราะห์ชี้ชัดว่าฟากไหนถูกนะ เรื่องปลดล็อกกัญชา กับมาตรการรองรับเนี่ย แต่ อาบางคนบอกแหม พอแยกจากกันปุ๊บทำทันทีเลิกได้ทำไมก่อนหน้านี้ไม่ทำมันเป็นการเมืองก็ในเมื่อเป็นนโยบายสำคัญของพรรครัฐบาลอันดับสอง อ่าถ้าเกิดบอกฉันจะเอากัญชากลับมาเป็นยาเสพติด อ่าภูมิใจไทยเขาจะร่วมไหม มันก็เหมือนกับสมมติว่าพรรคประชาชนจับมือกับภูมิใจไทย อ่าถ้าเกิดพรรคประชาชนบอก จะเอากัญชากลับมาเป็นยาเสพติดภูมิใจไทยเขาก็ไม่ร่วม
อืม
อันนี้เป็นเรื่องการเมืองปกติ
ค่ะ
ใช่ไหม
เพราะเป็นพรรคร่วม
ก็เหมือนกับที่คุณอนุทินบอกเมื่อวานน่ะ
อืม
ตอนเพพรรครัฐบาลเพื่อไทยมีนโยบาย Entertainment Complex
ค่ะ
เราร่วมรัฐบาลเราก็ต้องเอาแต่ถ้าความเห็นของเราคือเราไม่เอา เมื่อเป็นฝ่ายค้านเราก็จะค้านแล้ว
แล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้เลย
เอาเป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นกัญชาเนี่ยท่านผู้ชมแสดงความเห็นดู อายุคุณหมอชลน่าน มันเป็นช่วงสั้น โดนข่าวเรื่องนี้โจมตีหนักมากเลย เรื่องยาบ้าห้าเม็ดอ่ะ
อืม
อธิบายยังไงอธิบายแทบแย่ ถึงขนาดแถลงเอาขึ้นชาร์ตมาเลยมีการส่งข้อความอะไรยังไง มันติดตัวไปถูกพอสมควรถูกไหม
อืม
อ่าพอมาเป็นคุณสมศักดิ์ ก็พูดกันเกี่ยวกับกรณีกัญชา แล้วก็นำมาซึ่งการปลดล็อก มีผลแล้ววันนี้ ประกาศเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
อธิบายง่ายๆก็คือว่าใครจะซื้อช่อดอกกัญชาต้องมีใบสั่งแพทย์ แม้จะเป็นใบสั่งแพทย์แผนโบราณหรือใบสั่งแพทย์แผนไทยก็ต้องมี
อืม
ไม่มีไม่ได้
ค่ะ
และกัญชาคนขาย ต้องมีใบอนุญาต และใบอนุญาตที่ต้องบอกด้วย กัญชานี้ท่านได้แต่ใดมา
อืม
เอามาจากฟาร์มที่สะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยไหม
มีมาตรฐานหรือเปล่า
ถูกไหม แล้วเก็บเอาไว้ที่ไหน
อืม
เท่าไหร่ ขายให้ใคร เท่าไหร่
ต้องรายงานข้อมูลนี้ต่อนายทะเบียนค่ะ
นี่ และถ้าเกิดทำผิดสองครั้งปิดยกเลิกใบอนุญาต
ค่ะ
คือเป็นการแก้ปัญหาเรื่องกัญชาที่พรรคเพื่อไทยบอกเสรี ขณะนี้ อ่าเขาเรียกอะไรนะผีกันเต็มไปหมดเลย แต่พรรคภูมิใจไทยก็บอกเราก็กัญชาทางการแพทย์ ไอ้ฝั่งเพื่อไทยก็บอก เอ็งไปเดินดูซิเนี่ย ผีกันจ้าละวันแถวสุขุมวิท
มีร้านเป็นหมื่นๆร้านอ่ะ ไม่มีการควบคุม
อันนั้นมันการแพทย์ตรงไหน เพราะฉะนั้น มันไม่สามารถจะไปปิดร้านได้ทันทีก็เลยต้องใช้มาตรการที่ออกประกาศ แล้วบังคับใช้มีผลวันนี้
ค่ะ
คือคุมเข้ม อย่างที่บอกไป แปลว่า คุณจะไปซื้อกัญชา เดินไปดุยๆขอนั่งพีในร้านนี้ไม่ได้แล้ว ถูกไหม ใบสั่งแพทย์ นี่กำลังจะทำถึงขนาดนี้อาจจะออกกฎกระทรวง คุณสมศักดิ์บอกว่ายังไง
อืม
ต้องมีแพทย์ประจำร้าน
ใช่ค่ะ คือจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันหรือแพทย์แผนไทยหรือหมอพื้นบ้านเนี่ยค่ะ
คือต้องเข้าไปร้านกัญชาแบบผู้ป่วยอ่ะ
ใช่
อย่างนั้นเลย แพทย์สั่ง
อืม
อ้าวท่านผู้ชม เอ่อเพราะฉะนั้นมันก็มีความเข้มข้นอย่างนี้ ขณะที่การโต้ตอบกันท่านผู้ชมเห็นยังไงแสดงความเห็นหน่อย ฝากภูมิใจไทยสุภชัยใจสวัสดิ์บอก คุณเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขมาสองปี มันเกลื่อนเมืองเลย
ทำไมคุณไม่จับอ่ะ
ทุกซอกทุกมุมทำไมไม่จับภูมิใจไทยสนับสนุนให้จับ ขณะที่ก่อนหน้าที่คุณอนุทินเข้ามาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข สามสี่ ปี พรรคเพื่อไทยก็บอก ก็คุณน่ะปลดล็อก กฎหมายลูกยังไม่ทันออกเลยทั้งที่ปปสเขาบอกว่าต้องออกกฎหมายลูกก่อนในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน กฎหมายลูกยังไม่ทันออกคุณปลดล็อก และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไอ้ที่เปิดกันทุกวันนี้เนี่ยสมัยคุณอนุญาตทั้งนั้นแหละ ใช่ไหม
ใช่ คือยืนยันว่าทางพรรคภูมิใจไทยก็สนับสนุนกัญชาเฉพาะการแพทย์เท่านั้น แต่ที่มันมีร้านผิดกฎหมายอยู่เป็นจำนวนมาก ก็มันเป็นเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขของคุณนั่นแหละ ที่ปล่อยปละละเลยให้เกิดขึ้น
อันนี้คุณสุภชัย
คุณสุภชัยพูดแบบนั้นค่ะ
แต่ฝั่งของคุณสมศักดิ์ว่ายังไง
คือคุณสมศักดิ์
คุณสมศักดิ์บอกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วปปสเขาก็บอกแล้ว
คือ ตอนนั้นมีรองนายกท่านหนึ่งเป็นประธานความ
จะบอกชื่อก็บอกไปเถอะ
ก็คือคุณอนุทินนั่นแหละค่ะ
อืม
ความเห็นของปปสเนี่ย เมื่อยาเสพติดประเภทห้าไม่มีกัญชา มันจะต้องทำกฎหมายให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็คือกฎหมายลูกอันนี้เป็นไปตามความเห็นของปปส
อืม
แต่กลับไม่ได้ดำเนินการให้เสร็จสิ้น แล้วก็ปล่อยให้มีร้านค้าเกิดขึ้นเป็นหมื่นร้าน เพราะว่าขณะนั้นน่ะกฎหมายไม่ได้ทำประกาศ
อืม
แล้วก็พรบคุ้มครองการแพทย์ก็ไม่ชัดเจน คือกฎหมายลูกยังไม่มีอะไรก็ยังไม่ชัดเจน แต่ประกาศให้ซื้อให้ขายให้ปลูกไปเลย
อืม
นี่มันเป็นเจตนารมณ์คำพูดทางการเมืองที่ปากกับใจไม่ตรงกันเพราะว่าบอกว่าจะให้เป็นทางการแพทย์
อืม
แต่ไม่มีการเขียนเอาไว้ในการควบคุมของกระทรวงสาธารณสุข
อืมแล้วยังไง
อืม
พูดถึงขนาดว่ายังไงปล่อยให้เปิดกันเป็นหมื่นหมื่นร้านเนี่ย
อืม
อันนี้แหละคุณสมศักดิ์ใช่ไหมฟังเสียงดูอีกทีก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยกฎหมายฉบับดังกล่าวนี้มันมีผลพวงมาจากประมวลกฎหมายยาเสพติดคณะกรรมการปปส
ติ๊กต็อก
ในขณะนั้นมีรองนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งเป็นประธานกัญชาเนี่ยจะต้องทำกฎหมายให้เสร็จภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันตามความเห็นของคณะกรรมการปปสชุดนั้นแต่ก็ไม่ได้ดำเนินการให้เสร็จสิ้นแต่กลับมีร้านค้าที่เกิดขึ้นหมื่นกว่าล้านกฎหมายก็ไม่ได้ทำประกาศพรบคุ้มครองก็ไม่ชัดเจนแต่ประกาศให้มีการซื้อขายมีการปลูกมันเป็นเจตนารมณ์ที่คำพูดของการเมืองในขณะนั้นปากกับใจไม่ตรงกันเลย
มันถูกโยนว่าเป็นเกมการเมืองเพื่อจะไล่บี้ภูมิใจไทยเป็นปมนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่ครับคือวันนี้มันเป็นปัญหาเรื้อรังแล้วเราก็ได้รับการร้องเรียนเนี่ยมากมายในสมัยรัฐบาลท่านเศรษฐาทวีสินเราก็มีความพยายามในเรื่องจะทำให้เป็นยาเสพติดอยู่แล้ววันนี้เนี่ยทำได้เป็นสมุนไพรควบคุมเข้มข้นที่ใช้กับทางการแพทย์แต่ในอนาคตมันก็คือยาเสพติดนั่นแหละครับ
อ้าวนี่ไง ท่านผู้ชมบอกด้วยอนาคตเนี่ย ต้องเป็นยาเสพติดด้วย กลับมา ฟากภูมิใจไทยคุณสุภชัยบอกเอาอำนาจอะไรมาเอากลับไปเป็นยาเสพติด
อืม
ใช่ไหม
บอกรัฐมนตรีจะเอาอำนาจอะไรไปดึงกลับเอามา จะใช้อำนาจตามอำเภอใจเพื่อสนองใคร ใช้อำนาจนี่ไม่คำนึงถึงประโยชน์ประชาชนนับล้านคนเลยที่เขาใช้กัญชาเพื่อการแพทย์กันอยู่ เขาใช้รักษาตัวเองกันอยู่เนี่ย
อืม อืม
การกระทำแบบนี้จะยิ่งทำให้กัญชาที่เคยถูกผลักดันให้มาอยู่บนดินเนี่ย
อืม
มันกลับไปอยู่ใต้ดินอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เหมือนในอดีตนั่นแหละที่มีคนใช้กัญชาทางการแพทย์ปรากฏว่าโดนจับทั้งๆที่ใช้กัญชารักษาอาการป่วยของตัวเอง
อืม
คิดหรือว่าถ้าผลักให้กลับไปเป็นยาเสพติดแล้วคนจะเลิกใช้
อืม
ถ้าเห็นว่าการใช้กัญชาเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยเป็นอาชญากรรม คนป่วยโดนจับล้นคุกแน่นอน
อ้าวนี่ ท่านผู้ชม คือณขณะนี้ ก็คือยังไม่ถึงขั้นเอากลับไปเป็นยาเสพติดแต่เป็นกัญชาทางการแพทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
อ่าโดยกฎเกณฑ์เงื่อนไขที่ออกมาเนี่ยทำให้มีการควบคุมที่เข้มงวดมาก เอาเป็นว่าร้านเนี่ย ท่านผู้ชม เอาไปทดลองผลิตกัญชาเองปลูกเอง สายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าไอสถานที่ปลูกไม่ถูกต้องไอ้ร้านโดน
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เขาต้องระบุที่มา
ค่ะ
เก็บสต็อกเอาไว้เท่าไหร่ ถูกไหม ขายใคร แต่ละรายใบรับรองแพทย์ยืนยันใช่ไหม ยากมาก ขณะเดียวกันคนซื้อ ต่อไปนี้ ไอเราก็ไม่เคยเข้าไปเป็นไงน้อง อ่ะแถวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูไหม คือ ผมเคยอยู่ตอนที่เริ่มปวดล็อกกับคอแห้งไม่ชอบ
อ๋อใช่ โอ๊ยพูดไปตกลองกันแล้ว
น้องเคยเหรอ
<laughs> ใบเคยเล่าแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อน้องไบร์ทมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับก็เลยใช้กัญชาทางการแพทย์ ทดลองมาอยู่ช่วงหนึ่ง ไม่ได้ผลใช่ไหมผลไหม แสบคอ
แสบคอแสบคอ
เอาผมนี่เป็นคนที่แบบ ไม่ไหวคอแห้ง
คือไอ้คอแห้งเนี่ยแห้งจริงค่ะแห้งแท้ๆเลย
อ่ะเราก็ไม่รู้ไง
อืม
อ่าแต่ อ่ะอันนี้เป็นเรื่องรสนิยม ส่วนตัวไม่ชอบ
อืม
ใช่ไหม อ่าตะกี้ถึงไหนนะ อ่าต้องมีใบสั่งแพทย์อ่ะ
ค่ะก็คือมันต้องละเอียดอะค่ะคือต้องการแพทย์เท่านั้น
แล้วไม่ได้แปลว่ามันจะตรวจสอบยังไง อ่าคนขายต้องรายงานกระทรวงตลอด
ใช่ต้องรายงานต่อนายทะเบียนตามแบบที่อธิบดีประกาศกำหนดพูดง่ายๆก็คือมาเข้มงวดคุมเข้มขึ้นให้ใช้กัญชาเพื่อการแพทย์จริงๆอะค่ะ
อืม
อืม
อ่ะท่านผู้ชมเห็นด้วยกับใคร เพื่อไทยหรือภูมิใจไทย เคส กัญชา อืม อ่าเป็นยังไง
ไม่ใช่ใบไม่ได้ดูดใบไม่ได้สูบ <laughs> คุณผู้ชมมาบอก
ไว้ใช้หยอดใต้ลิ้น
คุณผู้ชมมาบอกว่าใบสูบ
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ
ฮะ เออ
แต่พี่ยุทธสูบ
เคยก็เนี่ยตั้งแต่ปลดล็อกเนี่ย ฮะคอแห้งมาก
<laughs>
คอแห้งแบบ
ไม่ไม่ใบไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นค่ะ
ฮะ
ใบแค่แบบ
อ่าผมก็ไม่ได้ขัดข้องคุณจะสูบก็สูบไปแต่ผมคอแห้ง ฮะ เออ ท่านผู้ชม ฝ้าของเพื่อไทยบอกว่าไอ้ที่มันเกลื่อนเมืองร้านขายกัญชาสูบกัญชากันจ้าละวันตอนนี้ เป็นเพราะคุณไปปลดล็อก
อืม
โดยไม่มีกฎหมายลูกมาควบคุม
ค่ะแล้วคุณก็ประกาศบอกให้ปลูกเลยขายเลย
อ่าปลูกบ้านละหกต้นอะไรยังไงใช่ไหม
อืม
ให้ปลูกมันตะไคร้ในบ้านน่ะ อันนี้เขาอ้างไว้อย่างนั้น
คุณสมศักดิ์บอกแบบนั้น
ฝั่งภูมิใจไทยคุณสุภชัยบอกนี่ตอนคุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขคุมได้อย่างนั้นใช่ไหมอารมณ์ประมาณนั้นใช่ไหม
อืม
อารมณ์ประมาณนั้นหรือไม่พูดถึงขนาดนั้น
ก็คือพูดว่า
ยิ่งมันมาเกลื่อนในยุคของรัฐมนตรีเพื่อไทยเหรอ
ใช่ แล้วทำไมไม่จับล่ะ แล้วมาจับอะไรตอนที่ภูมิใจไทยออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไปแล้วเนี่ยจับใหญ่เลย แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่
เออ อืม
เออทำอะไรอยู่ เจ้าของกระทรวงไม่เห็นทำอะไรเลย ภูมิใจไทยก็อยากให้จับเหมือนกัน เพราะคุณอนุทินไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว ก็เนี่ยอยากให้จับร้านกัญชาเถื่อนก็ไม่เห็นทำ แต่พอภูมิใจไทยออกปุ๊บก็ไล่จับปั๊บเลย
แล้วตอนคุณอนุทินอยู่จับบ้างไหม จับ ผมยืนได้ว่าจับ จับแบบ มีการสุ่มตรวจจำได้ไหมน้อง
อืม
เออมีอยู่ช่วงท้ายๆมี
จำไม่ได้ ค่ะ
อ่าผมก็ไม่รู้ไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้ อ่ามันเกลื่อนเมืองทุกซอกทุกมุมในยุคไหนอยู่ที่ตรงนี้แหละ ใช่ไหม แต่ในมุมการเมืองผมย้ำแล้วนะ อ่าบางท่านจะไปบอกแหมพอแยกกันปุ๊บทำได้เลยนะ ถ้ามันทำได้จริงทำไมก่อนหน้านี้ไม่ทำ อันนี้เป็นเงื่อนไขทางการเมือง มันเหมือนกับนโยบายแต่ละพรรคเนี่ยเอามากลางถึงเวลา นโยบายหลัก ถ้าไปเลิกของเขาเขาก็ไม่ร่วมไง
อืม
อ่าเหมือนกับกรณีภูมิใจไทย
คาสิโน เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์
กับกับพรรคประชาชนก็ได้ อ่าถ้าวันหนึ่งต้องเป็นรัฐบาลร่วมกันคุณอนุทินก็บอกแล้ว
อืม
ว่า ก็จะไม่มีทางให้พรรค ประชาชนเนี่ยเสนอเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
ถ้าไม่มีตรงนั้นแล้วร่วมได้อย่างนี้เป็นต้น
อืม
ก็ต้องย้อนไปถามพรรคประชาชนเกิดวันหนึ่งต้องมาเป็นรัฐบาลด้วยกันเอากัญชาไหม และต้องตกลงกันตั้งแต่ต้น ว่าสมมติพรรคประชาชนบอกไม่ ภูมิใจไทยบอกจะเอามันจะไปจบตรงไหน
อืม
อันนี้คือเงื่อนไขทางการเมือง ต่อสิ อาท่านผู้ชมเห็นยังไง กระท่อมด้วยใช่ครับ กระท่อมเป็นอีกเฟสหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีเป็นคนบอกใช่ไหมน้อง กระท่อมด้วย จะมีการควบคุม กระท่อมตอนนี้เนี่ย ขายกันริมถนนเลยน้อง อย่างกับน้ำตาลสด ฮะเผลอภัยนึกว่าจะแวะซื้อน้ำตาลสดตายน้ำกระท่อม
รถกระบะจอด
เออบางทีมองไปเห็นไกลๆเอ๊ะน้ำอ้อยขันสดหรือเปล่าวะ น้ำกระท่อม
ค่ะ
อืม เอายังไงท่านผู้ชมเห็นกับใคร อ่าเพื่อไทยหรือภูมิใจไทย เอาโมเดลกัญชาแบบไหน อ่าเพื่อไทยเนี่ยเมื่อวานนี้โพสต์แบบ คึกคักมากเลย โอ้สอสอที่โพสต์กันเต็มเลย อ่าด็อกเตอร์หญิงนี่คนหนึ่ง อ่าภาษาข่าวเขาเรียกแบบ เรียกว่ามาตีปี๊บเลย
อืม
เลิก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 นี่นี่เห็นไหมน้อง
นี่ค่ะ เริ่มเลยทันทีค่ะ รัฐบาลเพื่อไทยเอาจริงกัญชาเพื่อการแพทย์
นี่ไง
ด่วนรัฐมนตรีสมศักดิ์ลงนามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชา สองห้าหกแปด มีผลตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไป
คุณชนินทร์ รุ่งธนเกียรติก็เป็นโพสต์เหมือนกันพรรคเพื่อไทยก็โพสต์มีผลทำทันทีใช้คำว่าทำทันที นี่ไง
นี่ทำทันทีเปิดรายละเอียดประกาศควบคุมกัญชาไม่เสรีอีกต่อไป
เอาจริงๆถ้ามองมุมหนึ่งนโยบายที่เพื่อไทยหาเสียงไว้ต้องเยอะ อันดิจิทัลวอลเล็ตค่าจ้างสี่ร้อยบาทหกร้อยบาททั่วประเทศถูกไหม และอื่นๆยังทำไม่ได้เลย แต่นโยบายนี้ทำได้แล้วนะ อันนี้เป็นหนึ่งนโยบายหาเสียงนะ เกี่ยวกับเรื่องการทำกัญชาทางการแพทย์โดยแท้ เออไอ้นี่ทำได้นะ ตามที่หาเสียงเอาไว้อะ เพราะไม่มีภูมิใจไทยอยู่
ค่ะ
ขณะที่พรรคภูมิใจไทยเมื่อวาน โอ้มีหลายหัวข้อเสียงคุณอนุทินมีอะไรบ้างเดี๋ยวเปิดดูสิ อืม